สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกสละค่ะ พอดีเราหาระกำไม่ได้นะคะ ก็เลยได้สละมา ก็เลยใช้เป็นสละมาทำน้ำพริกแทนค่ะ จริงๆแล้วสละ กับระกำต่างกันตรงที่ว่าสละมีความหวานเปรี้ยวค่ะ แต่หวานออกจะนำนะคะ ส่วนระกำจะออกเปรี้ยวค่ะ ที่เขาเอามานิยมทำเพราะว่ารสชาติมันเปรี้ยวค่ะ เราหาไม่ได้เราก็ใช้สละมาทำแทนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังปอก กว่าจะปอกเสร็จนะคะ มือนี่ลอกหมดเลยอะค่ะ หนามของเปลือกอะค่ะ ขูด มือเป็นรอยหมดเลยค่ะ อันนี้เราก็คัดเอาเม็ดใหญ่ๆไว้ทานนะคะ เพราะจะออกหวานๆเปรี้ยวๆ เราก็เอาเม็ดเล็กๆมาตำน้ำพริกค่ะ เราซื้อมาโลกว่าค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเน้นออกเปรี้ยวๆเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนบางช่วงที่เราซื้อมาทานนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆแกะไปค่ะ แกะไว้ใส่ตู้เย็นทานด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูตอนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแกะ เปลือกสละเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเก็บไว้ทานค่ะ อีกส่วนหนึ่งจะมาทำน้ำพริกค่ะ เราก็เอาคัดเอาเม็ดที่มันไม่โตมากอะค่ะ มาทำน้ำพริก แล้วก็ เอามา ซอยเอาแต่เนื้อนะคะ เอาเม็ดทิ้งค่ะ ค่ะ เราก็เอาประมาณถ้วยกลางๆอะค่ะ ไม่เยอะค่ะ ตำน้ำพริกทานสัก 2-3 มื้อค่ะ หมดแล้วค่อยทำใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็ซอยเอาแต่เนื้อนะคะ เม็ดเล็กๆยังเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวปี๊ดเหมือนกันค่ะ ค่ะ เกือบได้แล้วค่ะ ถ้วยหนึ่ง ค่ะ เราก็ไปตำกันเลยค่ะ เราใช้พริกแดงนะคะ พริกแดงเม็ดเขียว พริกแดงพริกเขียวอะค่ะ ถ้ามีพริกขี้หนูก็ใช้พริกขี้หนูก็ได้นะคะ พอดีไม่มีพริกขี้หนูอะค่ะ ก็เลยใช้พริกแดง ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำพริกก็เน้นให้เผ็ดนิดๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาตำค่ะ ถ้าเป็น ส่วนใหญ่เขาตำน้ำพริกกันเนาะเป็นพริกประมาณนี้เขาจะใช้โคกหินเนาะ อันนี้เราไม่มีโคกหินค่ะ เราก็ใช้โคกนี้ตำ ก็อาจจะตำยากนิดนึงอะค่ะ ค่ะตำละเอียดค่ะ แต่ไม่ถึงขนาดละเอียดมากนะคะ เกือบได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมพริกมากน้อยตามความชอบเลยนะคะ ค่อยๆตำไปค่ะ กระเทียมก็ค่อยแต่กระเด็นออกจากโคก ค่ะตำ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  น้ำพริกกว่าจะได้ทานก็ใช้เวลาทำพอสมควรนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยขึ้นนะคะ เขาใช้เครื่องปั่นปั่นเลย แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งตำ แต่การตำก็ทำให้เราได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ ความหยาบของพริกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าใช้เครื่องปั่นมันละเอียดไปหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ ค่ะตำไปเรื่อยๆค่ะ ให้กระเทียมละเอียดค่ะ ค่ะตำไปเรื่อยๆใกล้แล้วค่ะ ใกล้ละเอียดแล้วค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะ ถ้าเป็นโคกหินคงจะละเอียดเร็วกว่านี้ค่ะ ค่ะเราก็มาตักใส่กะปิใส่กันค่ะกะปิบางท่านเอาไปเผานะคะพอดีเราไม่ได้เผาเราก็ตักใส่แบบนี้เลยค่ะเพียวๆเลย ประมาณช้อนหนึ่งอะค่ะ ช้อนหนึ่งหรือมากกว่าเอาตามความชอบเลยค่ะเราไม่ได้มีตวงค่ะประมาณเอา เราใช้กะปิตาตาช่างนะคะหอมดีค่ะ เนี่ยแล้วก็โขลกเข้ากับพริกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตำคล้ายๆกับน้ำพริกกะปินะคะ ต่างกันถึงที่ว่าเราเอาสละมาใช้ด้วยแค่นั้นเองค่ะ นี่เป็นกุ้งค่ะกุ้งแห้งนะคะเรานำไปปั่นค่ะ ปั่นไม่ต้องละเอียดมากค่ะให้มันหยาบๆนิดๆค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันกับพริกกระเทียมกะปิ หอมกะปิค่ะ เกือบได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วใส่สละลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ เราไม่จำเป็นต้องตำสละให้ละเอียดเลยนะคะเอาให้พอหยาบๆบ้างพอเราได้เคี้ยวออกมาเป็นรสชาติของสละบ้างนะคะ มันถึงจะอร่อยค่ะถ้าตำละเอียดยิบไปเลย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับ กะปิแล้วมันจะกลายเป็นน้ำพริกกะปิไปเลยอะค่ะ แต่ถ้าเราตำแบบหยาบๆเราได้ทานเนื้อสละ จะอมเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้รสชาติอร่อยค่ะ ข้อดีของสละคือ พอเรามาทำเป็นน้ำพริกเราไม่ต้องใช้น้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเป็นระกำ ข้อดีของระกำคือ เรา ไม่ต้องใช้มะนาวค่ะเพราะว่าระกำมันเปรี้ยวมันก็ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะตำไปเรื่อยๆตำเบาๆนะคะ ถ้าตำแรงน้ำจะกระเด็น เพราะว่าสละก็มีน้ำอยู่ค่ะ ค่ะ เราก็ตำเกือบได้แล้วค่ะ ยิ่งใกล้ละเอียดยิ่งตำแรงไม่ได้นะคะ น้ำกระเด็นค่ะ เราใช้ปลายปลายสากนะคะ เน้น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 ให้ละเอียด ได้แล้วค่ะ ให้มีเนื้อสละอยู่บ้างนะคะ เอาไว้ทานค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่มะนาวค่ะ ค่ะที่อย่างที่บอกคือถ้าเป็นสละต้องใส่มะนาวนะคะ เพราะว่าสละเขาความเปรี้ยวไม่พอค่ะ สละเขาจะออกหวานนำ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มมะนาว เอารสชาติตามเราชอบเลยค่ะ เปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆค่ะ อร่อย มะนาวหน้าแล้งค่ะ น้ำไม่ค่อยมีน้ำน้อย ใส่อีกลูกหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนตำเราชิมไปแล้วนะคะ ออกหวานหน่อยๆค่ะ เพิ่มแค่น้ำปลากับมะนาวพอค่ะ หล่นลงไปซะนี่ บีบมะนาวใส่ค่ะ หล่นอีกแล้ว มะนาวน้ำน้อยมากเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ได้แล้วได้แล้ว น้ำพริกสละค่ะ ชิมนิดนึงค่ะว่าความเปรี้ยวได้ยัง แต่จริงๆแล้วเราไม่ชอบทานเปรี้ยวมากนะคะ ก็พอได้ค่ะ ออกเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆค่ะ เค็มนิดๆโอเคค่ะ ทานกับข้าวร้อนๆ ตักใส่ถ้วยค่ะ จริงๆน้ำพริกก็ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่า ขั้นตอนในการทำเขาค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงอะค่ะ น่าทานไหมคะ ทำครั้งแรกนะคะเนี่ยน้ำพริกสละค่ะ ก็ไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็ลองทำดู เห็นเพื่อนๆเขาทานกันก็เลยอยากลองทานดูบ้างว่าอร่อยไหม เนี่ยค่ะ หน้าตาออกมาอย่างนี้เลยค่ะ คล้ายๆน้ำพริกกะปิละค่ะ แต่เพียงเพิ่มสละลงไปแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ ได้น้ำพริกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาดูผักกันค่ะ ผักนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ พร้อมรับประทาน ก็มีใบบัวบกค่ะ มีมะระขี้นกค่ะ มีมะเขือ มีแตงกวาค่ะ แค่นี้ในตู้เย็นพอดีมีผักอยู่เท่านี้ค่ะ ก็เลยล้างแช่ไว้เพื่อทานกับน้ำพริกสละค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ ถ้าเรามีคลิปอื่นๆเราก็